โครงการนี้เนี่ยเขาก็ต้องบอกให้เลยว่าทำดีนะ เป็นของในเครือแลนด์เฮาส์ถนนเนี่ยดีมาก มีคนถามว่าและที่สำคัญก็คือ คุณโบ๊ทจะไปสู้คนที่ต่อเติมได้ยังไง ผมสู้ด้วยราคา ต้องบอกอย่างนี้นะ ราคาเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้คนซื้อเป็นอันดับแรกๆนะคุณผู้ชม สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับเรามาดูบ้านหลังนี้กัน ต้องบอกให้เลยว่าเราซื้อบ้านหลังนี้มาเนี่ยเราดีใจมากๆเลยนะ เพราะว่าเราเห็นสภาพแล้วเนี่ยโอ้โหแบบโล่งอกอะ่ะก็คือถ้าเรา renovate แล้ว เราจะได้บ้านที่มีต้นทุนในการ renovate เนี่ยไม่สูงแล้วก็ต่ำมากๆ ซึ่งตัวบ้านคุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าอายุประมาณสัก 4-5 ปีนะ ตัวบ้านหลังนี้เนี่ยสีภายนอกเนี่ยยังกริบอยู่เลยกริบหมายความว่ามันยังไม่ลอกไม่ร่อนยังไม่ซีดเลย แต่ถ้าจะให้ดูดีกว่าเดิมก็อาจจะทาสีรองพื้นปูนเก่าแล้วก็ทาสีจริงทับลงไป ถ้ามองมาด้านนี้คุณผู้ชม เป็นทาวน์โฮมนะ เป็นทาวน์โฮมที่แบบบ้านเรียงติดกันทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษนะครับ จะมีเจ้าไก่หรือนกยูงนี่แหละเป็นอยู่บนหลังคาบ้าน ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการอินดี้นะครับ โครงการจะตั้งอยู่ที่อินดี้บางใหญ่2นะครับ จะอยู่แถวๆคลองถนนนี่แหละเซ็นทรัลเวสเกตอะไรประมาณนี้นะครับ โครงการนี้เนี่ยเขาก็ต้องบอกให้เลยว่าทำดีนะ เป็นของในเครือแลนด์เฮาส์ถนนเนี่ยดีมาก เราเนี่ยมีความกังวลตอนแรกๆนะว่า ตอนที่เรามาประมูลเนี่ยโอ้โหสภาพหน้าบ้านนี่คือมีคนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อนุมานในใจเลยว่าไม่น่าจะมีคนอยู่ เพราะว่าถ้ามีคนอยู่เนี่ยน่าจะมีการตัดต้นไม้อะไรพวกนี้ออกไปนะครับ ต้นไม้พวกนี้ขึ้นรกมากคุณผู้ชมนี่ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกัน แต่ดีนะครับข้างบ้านเนี่ยมีคนอาศัยอยู่ก็คือ ท่านเจ้าของบ้านฝั่งนี้เนี่ยเขาก็ทำการแบบปลูกต้นไม้เก็บงานสวนเก็บงานอะไรคือฝั่งนี้เขาสะอาดเรียบร้อยมาก แต่บ้านหลังนี้เนี่ยค่อนข้างสกปรกตอนแรกเราก็กังวลใจนะว่าข้างในเนี่ยมันจะพังหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าพื้นสภาพโรงจอดรถเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชมค่อนข้างเก่า แล้วก็โดนพวกแบบน้ำฝนเนี่ยนะครับกัดเซาะมันค่อนข้างแบบคือปูนเนื้อปูนเนี่ย มันลอกออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะแก้ปัญหาโดยการ มันจะมีน้ำยาซีเมนต์นะคุณผู้ชมนะครับใส่ลูกกลิ้งเหมือนกลิ้งสีเนี่ยกลิ้งทับไปได้เลย ตรงนี้จะเป็นสีใหม่ แล้วก็อะไรที่มันเป็นแบบร่องลึกๆร่องหยาบๆที่ปูนกระเทาะออกเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเก็บงานโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับ เข้ามาตรงนี้คุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ของเรานิดนึงคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมเห็นไหมตรงเนี้ย พื้นเดิมของตรงนี้คุณผู้ชมเขาจะ โรยหินเนี่ยประมาณข้างบนแบบเศษปูนตรงนี้จะขึ้นมาประมาณตรงนี้อยู่แล้วหลายๆโครงการจะเป็นอย่างนี้หมดแต่เมื่อคุณเห็นเศษปูนแบบนี้ข้างล่างเศษปูนตรงนี้มันจะเป็นใต้คานหรือใต้ตัวบ้านนะครับมันจะเป็นโพรงเป็นโพรงยังไงตรงนี้จะเห็นชัดนี่เลย จะเป็นโพรงเข้าไปในตัวบ้านนะฮะซึ่งโพรงพวกนี้เนี่ยมันจะ อยู่บนคานจะอยู่บน footing แต่ข้างใต้ล่างเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยคานตรงนี้อันนี้ footing คุณผู้ชมนี่ footing นี่คือเสา footing มาดูกันฮะนี่ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งตรงกลางตรงนี้มันจะมีเสาบ้านและตรงกลางของ footing เนี่ยจะมีเสาเข็มอยู่ด้านล่างดังนั้นเนี่ย ลักษณะของ footing จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือเสาเข็มนะฮะอันนี้คือ footing ครอบเสาเข็มเสาเข็มจะอยู่กลาง center ของหัว footing นะครับโดยส่วนมากเนาะแล้ว footing เนี่ยก็จะมีขอบที่มันเลยออกมาตรงกลางของ footing เนี่ยก็จะเป็นเสาบ้านเสาปูนนะเสริมขึ้นไปแต่ขอบเนี่ยที่เลยออกมาก็เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละจะเป็นขอบแบบนี้นะครับตรงนี้เป็นคานอันนี้คานตัวบ้านเลยนะสีปูนเนี่ยข้างใต้ลงไปเนี่ยเป็นโพรงเห็นไหม มีบางท่านถามว่าคุณโบ๊ทแบบนี้จะแก้ปัญหายังไงนะครับมันมีวัสดุหลายอย่างในการแก้ปัญหานะครับเอาแบบประหยัดสุดเลยนะครับก็คือการเอาหินเนี่ยเอาทรายเนี่ยมาโรยใหม่ถมใหม่แต่โอกาสที่มันจะลงไปในรูเนี้ยมีไหมต้องตอบให้เลยว่ามีอย่างแน่นอนและก็เกิดปัญหาอย่างแน่นอนได้นะครับดังนั้นหินทรายถ้าคุณมาถมใหม่อนาคตมันก็จะทรุดลงไปอีกวิธีการก็คือนะครับโพรงใต้เนี้ยคุณจะต้องทำให้มีแผ่นกันดินเนี่ยนะครับลึกลงไปอย่างตรงนี้เนี่ยผมจะสมมุติว่าถ้าเป็นราคาประหยัดหน่อยเนาะผมก็จะทำการเอาสมาร์ทบอร์ดหนาสัก20 มิลนะครับแล้วก็เอาตะปูคอนกรีตเนี่ยนะครับยึดเข้าไปในคานหรือเจาะเข้าคานก็ได้ฝังคุกเข้าไปก็ได้นะครับแล้วก็เอาแผ่นคอนกรีตเนี่ยด้วยความหนา 20 มิลเนี่ยลึกลงไปประมาณสักเมตรหนึ่งตรงนี้คุณต้องขุดดินออกมาก่อนนะครับเมตรหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการเสริมคานให้ตรงนี้มันลึกลงไปแล้วก็ให้ดินเนี่ยมันสไลด์ลงไปได้ยากขึ้นนะครับอันนี้คือแบบราคาประหยัดแต่อนาคตมันทนไหมมันอาจจะไม่ทนเท่ากับการทำเขื่อนทำเขื่อนทำยังไงก็คือถ้าคุณจะทำเขื่อนคุณอาจจะต้องขุดดินออกมาเหมือนกันแล้วคุณก่อเป็นอิฐเลยเป็นอิฐบล็อกเลยแล้วคุณก็ฝากเหล็กเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการเทบล็อกไม่ให้แบบ หินทรายพวกนี้มันยุบลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นปัญหาใหญ่แต่ถ้า คนทำประจำแล้วเนี่ยมองว่าง่ายมากเพราะเราทำไปแล้วหลายหลังแต่ถ้าคุณบอกว่าอยากประหยัดเลยแค่ถมแล้วก็จบแบบนี้สักปี2ปีมันก็จะเป็นแบบเดิมใหม่นะครับ ด้านหน้าตรงนี้เราทำการ เก็บรายละเอียดอลูมิเนียมตรงนี้เช็ดออกได้ไม่ต้องเปลี่ยนสติกเกอร์ที่แกะอยู่เรามีน้ำยาขัดสติกเกอร์นะครับพื้นด้านในคุณผู้ชมเป็นแกรนิโต้แผ่น60 x 60ยังดียังเนี้ยบอยู่เลยคือในบ้านเนี่ยนะครับที่เราดีใจเพราะว่าบ้านเนี่ยเหมือนแทบไม่มีคนอยู่เลยคุณผู้ชมผนังบ้านเนี่ยยังเนียนกริบอยู่เลยฝั่งนี้ก็ยังเนียนอยู่เลยถามว่าเราจะทำการทาสีไหมลึกๆนะคุณผู้ชมทีแรกเราคิดว่างั้นเราเอาทำความสะอาดแล้วกันเช่นเอาผ้าชุบน้ำขัดออกหรือเอาปืนแรงดันยิงแล้วก็เช็ดออกแต่ต้องบอกให้เลยว่าทำแบบนั้นแล้วเนี่ยสีมันจะไม่เสมอกัน ไม่เสมอยังไงยกตัวอย่างนะตรงนี้ ตรงนี้เป็นคราบต่างๆคราบดำๆเวลาขัดออกแล้วเนี่ยคราบดำอาจจะขัดออกแต่ว่ารอบๆที่มันเป็นคราบดำเนี่ยสีมันก็จะออกไปด้วยตรงนี้มันก็จะ สีมันจะซีดกว่าอันอื่นถูกไหมดังนั้นผมแนะนำว่าตรงนี้เรากลิ้งสีใหม่ภายในหนึ่งรอบผนังอาจจะไม่ต้องซ่อมนะเพราะว่าไม่มีรอยเจาะไม่มีอะไรเลยผนังเขายังเนียนอยู่กลิ้งสีภายในใหม่หมดซึ่งการกลิ้งสีภายในสำหรับทาวน์โฮมเนี่ยค่าสีเนี่ยผมมองนะถ้าคุณใช้อย่างดีหน่อยถังหนึ่ง18 ลิตรใช้ประมาณ3ถังนะครับอย่างดีหน่อยถังละ 4,000 5,000 นะแต่ถ้าอยากถูกๆเลยมีนะ 2,000 กว่าบาทก็มีเหมือนกันถูกกว่านั้นไม่ถึงพันก็มีแต่ไม่แนะนำมันจะไม่ทนแล้วก็มันจะขึ้นเนื้อสียากนะครับดังนั้นคุณก็ประเมินเอาว่าค่าสีเท่าไหร่แต่ค่าแรงช่างถ้ากลิ้งภายในทั้งหมดเนี่ยผมคิดนะในมุมมองผมนะสักประมาณหมื่นต้นๆก็น่าจะอยู่แล้วเอาช่างฝีมือหน่อยนะแต่ถ้าแบบเป็นช่างแรงงานพม่าวันละ500 600ขอโทษไม่ใช่พม่าอย่างเดียวแรงงานต่างด้าวดีกว่านะครับซึ่งเราทาไปเนี่ยวันหนึ่งค่าแรงต่อหนึ่งท่านเนี่ยอาจจะ ไม่ถึงพันอ่ะ700 800ใช้ประมาณ3คนแล้วก็ทาก็ประมาณสัก3วัน4วันก็จบตรงเนี้ยค่าแรงก็ไม่สูงแต่คุณอาจจะต้องมาดูแลเองควบคุมเองถ้าช่างทิ้งงานคุณอาจจะต้องตามเองอาจจะต้องซื้อของเองสั่งของเองเสียเวลาคุณลองประเมินว่าค่าแรงคุณเนี่ยค่าตัวของคุณนะถ้าคุณทำงานเนี่ยคุณได้วันละกี่บาทและช่างเนี่ยต้องจ่ายวันละเท่าไหร่ถ้าคุณคิดว่าคุณไปหาเงินได้มากกว่านั้นผมแนะนำว่าจ้างผู้รับเหมาดีกว่านะครับการจ้างผู้รับเหมาก็ต้องได้ผู้รับเหมาที่ไว้ใจได้แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจเลยคุณก็จ้างบริษัทอันนี้คือจบแน่ไม่มีทิ้งงานแต่อาจจะจ่ายสูงนิดนึงอันนี้คือไอเดียของผมนะครับเข้ามาตรงนี้ ด้านหลังบ้านเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าถ้าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขายังไม่ได้ต่อเติมยังเป็นโล่งๆอยู่เลยแต่พื้นเนี่ยเกิดการทรุดตัวแล้วทรุดยังไงตามเข้ามาโอ้วันนี้จะพาลุยป่านะฮะระวังมันชนเอานะครับมาเลย พื้นตรงนี้คุณผู้ชมดูตรงนี้ได้เลยทรุดตัวแล้วนี่ คืออันนี้คือเนื้อปูนนี่คือเนื้อสีคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยพื้นอันเนี้ยที่ผมเหยียบอยู่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ยมันจะอยู่บนเนื้อปูนปิดเนื้อสีขึ้นมาประมาณสัก 5-10 เซนทุกโครงการจะเป็นอย่างนี้หมดนะอันนี้คือทรุดลงไปแบบเยอะมากน่าจะ20 เซนได้จากตรงนี้นะลงไปประมาณ20 เซนถามว่าตรงนี้แก้ยังไงนะฮะแก้เหมือนหน้าบ้านเลยทำเขื่อนกันดินตรงนี้ทำเขื่อนกันดินเสร็จแล้วคุณก็ทำการเทพื้นแล้วก็ยกระดับพื้นขึ้นมาแต่ได้ดีนะผมแนะนำลงเสาเข็มเถอะจบกว่ามาดูตรงนี้ฮะนี่ รั้วบ้านเนี่ยแยกแล้วนะสอดมือเข้าไปได้เลย หรือจะสอดกลับมาก็ได้แวบ <laughs> ตรงนี้แยกแล้วแต่ดีหน่อยนะเขาไม่ทำติดกันเพราะว่าถ้าติดกันอ่ะปูนตรงนี้มันจะแตกหมดอันนี้เขาแยกจอยไว้แต่มันล้มไปข้างหลังไหมล้ม นะฮะล้มไปข้างหลังเรียบร้อยแล้วซึ่งต้องบอกให้เลยว่าผมแนะนำนะถ้าหลังบ้านเอาให้จบนะลงเสาเข็มดีกว่าบางท่านบอกว่าคุณโบ๊ทผมต่อเติมไม่เยอะผมแค่เทพื้นหลังคาผมก็ไม่ทำผมยกระดับพื้นขึ้นลงเสาเข็มหกเหลี่ยมสัก3 เมตรก็ได้บางท่านบอกโอ้หกเหลี่ยมเคยลงแล้วมันทรุดมันแตก คุณไปลงหกเหลี่ยมโดยการก่อผนังไงก่อผนังทำเป็นห้องครัวทำอะไรพวกนี้มันทรุดมันแตกอยู่แล้วแต่ถามว่าถ้าคนที่ทำฐานรากเป็นๆอ่ะมันทรุดมันแตกก็จริงมันแยกก็จริงแต่คุณเก็บงานได้เก็บงานตามขอบผนังที่ต่อออกมาจากผนังเนี่ยเก็บงานได้แต่ถ้าจะให้ดีเลยใช้เสาเข็มไมโครไพล์ในกรณีทำเป็นห้องครัวนะแต่ถ้าคุณแบบว่าเทพื้นปูกระเบื้องเฉยๆทำหลังคาด้วยหกเหลี่ยม6 เมตรก็พอไม่ต้องใช้ถึงไมโครไพล์นะครับอนาคตคุณยืนยันเลยว่าห้องครัวหลังบ้านผมจะไม่ทำคุณจะทำแค่โซนซักล้างหกเหลี่ยม6 เมตรก็พอแต่ถ้าคุณอนาคตบอกว่าผมจะทำห้องครัววันนี้ผมจะแค่เทพื้นคุณลงไมโครไพล์เดียวทีเดียวจบแนะนำแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ถามว่าด้านหลังของผมผมจะ renovate ยังไงบางท่านบอกว่าคุณโบ๊ทบ้านมือสองเนี่ยถ้า renovate ใหม่ๆเลยนะถ้าขายง่ายๆหลังคาหน้าบ้านต้องมีห้องครัวหลังบ้านต้องมีซิงค์ล้างจานต้องมีแต่สไตล์ผมก็คือผมจะ renovate ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมให้มากที่สุดให้มันเหมือนบ้านมือหนึ่งที่โครงการขายให้และที่สำคัญก็คือคุณโบ๊ทจะไปสู้คนที่ต่อเติมได้ยังไงผมสู้ด้วยราคาต้องบอกอย่างนี้นะราคาเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้คนซื้อเป็นระดับแรกๆนะคุณผู้ชมถามว่าต่อเติมหลังบ้านต่อเติมหน้าบ้านคุณโบ๊ททำราคาถูกกว่าเจ้าอื่นได้ไหมโอ้ต้องบอกให้เลยว่าผมเนี่ยมีช่างในมือผมมีทีมงานเนาะดังนั้นเนี่ยจำนวน volume ที่ผมสั่งวัสดุเข้ามาเนี่ยราคาจะต่ำกว่าคนที่ทำบ้านหลังเดียวอยู่แล้วนะครับและถามว่าทำไมผมถึง ไม่เลือกที่จะต่อเติมหลังบ้านสำหรับหลังนี้แต่หลังอื่นผมต่อเติมนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนผมมองว่าปัจจัยในโครงการที่นี่เนี่ยคุณผู้ชม เขาดูราคากันเป็นหลักต้องบอกอย่างนี้นะเราไปทำการ research มาแล้วนะว่าโครงการนี้เขาขายหลังละเท่าไหร่แต่ถ้า เขาขายถูกมากจนเกินไปเราก็ต้องไปดูว่าเขาต่อเติมหรือเปล่า มีบางหลังขายถูกแต่ไม่ต่อเติมแต่เรามองว่าหลังเนี้ยเราซื้อมาแล้วเรา renovate แล้วถ้า renovate เนี่ยเราน่าจะไม่สูงเท่ากับหลังอื่นเพราะเราทำเองใช่ไหมดังนั้น เราจะทำการ renovate ในราคาที่ไม่สูงมากและจะทำให้มีคุณภาพที่สำคัญก็คือราคาที่เราขายออกเนี่ยเราจะตั้งให้ต่ำกว่าคู่แข่งเนี่ยสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้เป็นตัวเลือกแรกๆของลูกค้าที่สนใจนะครับมาห้องนี้บ้างห้องนี้คุณผู้ชมรอบๆตรงนี้เนี่ยเราต้องบอกให้เลยว่าผนังเนี่ยเราเสียดายมากถ้าเราต้องทาสีใหม่แต่ ตรงนี้เป็นอุปสรรคตรงนี้คือช่องแอร์ ที่เขารื้อออกไปนะครับถามว่าโป๊ขัดทาสีตรงนี้ได้ไหมได้แต่มันด่าง คุณโบ๊ทผมทาทั้งแผงเลยได้ไหมได้แต่แผงเนี้ยสีมันจะใหม่ส่วนอีก3แผงเนี่ยสีมันจะเก่า ตรงนี้คุณต้องเลือกแล้วนะครับบางทีคุณประหยัดเกินไปในการรีโนเวทขายคุณจะขายยากเวลาที่คุณจะต้องผ่อนธนาคารเสียดอกเบี้ยในระหว่างรอคนซื้อตรงนี้คุณต้องไปคำนวณด้วยนะว่าถ้าคุณไม่คำนวณเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเป็นธุรกิจได้แบบ 100% นะครับเดินเข้ามาห้องน้ำบ้างโอ้อันนี้ไฟดับแล้วนะครับห้องน้ำคุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่า ผมเดินเข้ามาด้านในตรงนี้เนี่ยนะครับห้องน้ำเขาแยกโซนเปียกแห้งอย่างชัดเจนเลยนะครับฝักบัวยังใหม่อยู่ตรงนี้ยังใหม่กิ๊บเลยกระเบื้องยังไม่ขึ้นเชื้อราเลยยาแนวยังกิ๊บอยู่เลยตรงนี้ผมทำความสะอาดให้หนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวผมจะดูว่าจะต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาอัปเดตกันตรงนี้นะครับห้องนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวอันนี้คือประตูห้องนอนนะห้องน้ำจะอยู่ในตัวห้องนอนเลยดังนั้นเนี่ยมันจะคล้ายสไตล์บ้านเดี่ยวเลยไม่ต้องใช้ห้องน้ำปนกับ คนห้องอื่นๆภายในบ้านนะครับแต่บ้านหลังนี้เขามีแค่2ห้องนอนคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องนอนด้านหลังห้องนอนตรงนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ไม่ใช่ห้องนอนเล็กนะคือจะใหญ่มากๆสีผนังผมบอกให้เลยว่าผมจะทาให้ใหม่หมดเพราะว่าผมอยากให้สีผนังเนี่ยภายในบ้านเนี่ยมันเหมือนกันแบบทุกห้องนะครับประมาณนี้เนาะและต่อไปจะพาเข้าไปดูในห้องน้ำฝั่งนี้นะครับเมื่อเข้ามาในห้องน้ำแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าห้องน้ำเนี่ยเขายังซีลอยู่เลยเห็นนะยังมีซีลยังมีแรปอยู่เลยทั้งอ่างล้างหน้าทั้งสุขภัณฑ์นี่ยังแรปอยู่เลยนะครับพื้นก็ยังแรปอยู่เห็นไหม ห้องนี้คุณผู้ชมยังไม่ถูกใช้งานแต่อย่างใดดังนั้นเนี่ยบอกให้เลยว่าในส่วนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะแค่ล้างทำความสะอาดเฉยๆเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะดังนั้นต้นทุนเราจะต่ำลงเรื่อยๆในการรีโนเวทและราคาขายเราจะมีอำนาจในการแข่งขันสูงขึ้นในการที่เราจะทำต้นทุนให้ต่ำลงดังนั้นราคาขายเราสามารถตั้งให้ต่ำกว่าคู่แข่งได้นะครับซึ่งขอสรุปคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนนำบ้านมือสองเนี่ยมาเสนอขายให้เราเยอะมากเราจึงทำช่องทางการติดต่อใหม่นั่นก็คือเป็นบริษัทที่เราจดทะเบียนขึ้นใหม่เลยคุณผู้ชมชื่อว่าบริษัท IB Asset นะครับหรือคุณแอดไลน์มาก็ได้ @IB Asset สามารถส่งบ้านมาให้เราประเมินราคาได้ว่าหลังนี้เราจะรับซื้อที่ราคาเท่าไหร่และคุณสามารถปิดจบกับเราได้เลยนะครับคนที่ไปดูงานประเมินงานที่บ้านของคุณเนี่ยอาจจะเป็นทีมงานของเราหรืออาจจะเป็นผมเองด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยส่งมาให้เราประเมินให้ก่อนคร่าวๆถ้าคุณอยากขายกับเราแต่ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณอยากหารายได้คุณสามารถติดต่อเข้ามาในการเป็นนายหน้าให้กับเราได้ซึ่งเรามีบ้านทั้งกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเยอะมากยิ่งโซนนครปฐมเนี่ยเราคิดว่าเรามีบ้านที่มีความสามารถในการขายเนี่ยมากกว่าเจ้าอื่นๆเนื่องจากหนึ่งเลยคือเรารีโนเวทเอง2ต้องบอกว่าหลายๆหลังที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยเราซื้อในราคาที่ไม่ค่อยสูงมากต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะคนที่เอาบ้านมาขายเนี่ยคุณห้ามมาว่าเรานะว่าเราให้ราคาต่ำหรือเอาเราไปว่าห้ามอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะว่าเราจะต้อง renovate และทำกำไรจากบ้านหลังนี้ดังนั้นจะต้องมี gap ให้เรา renovate และจะต้องมี gap ให้เราขายทำกำไรที่สำคัญก็คือ99%เราจ่ายค่านายหน้าเกือบทุกหลังนะครับล่าสุดเราขายบ้านราคาหลัก10ล้านไป renovate เสร็จเราจ่ายค่านายหน้า 3% นะคุณผู้ชมเอาง่ายๆเลยว่า10ล้านคือจ่าย 300,000 บาทก็จ่ายจริงจบจริงมาแล้วนะครับดังนั้นใครอยากเป็นนายหน้าอิสระซึ่งคุณสามารถมาเปิดบ้านของเราได้ทุกหลังเลยนะมาลงทะเบียนกับเรามาอบรมที่ออฟฟิศของเราเราจะจัดสัมมนา1วันเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ใน LINE แอดนะครับแอดไลน์มาก่อน @ibs เราจะแจ้งให้ว่าเราจะจัดสัมมนาวันไหน และเราจะเอาทรัพย์ของเราทั้งหมดเนี่ย present ให้คุณที่สำคัญก็คือเราจะให้นายหน้าทุกคนเท่าๆกัน ราคาจะเป็นราคากลาง ลูกค้าใครลูกค้ามัน ดังนั้นร้อยละ 90 ขึ้นไป เราจ่ายค่านายหน้าเกือบหมดร้อยละ 10 น้อยมากที่เราจะขายเองนะครับอ่ะอันนี้ฝากเอาไว้ เพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพในการขายบ้าน แต่เราเป็นมืออาชีพเรื่องของการ renovate บ้าน บางท่านถามว่าคุณโบ๊ททำไมคุณโบ๊ท renovate ได้ราคาค่อนข้างต่ำต้องบอกให้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยค่าวัสดุเนี่ยสูงนะ ค่าแรงก็สูง ซึ่ง 2 อย่างเนี่ยทุกคนรู้หมด แต่ที่สำคัญก็คือมันอยู่ที่การบริหารจัดการ คุณจะบริหารจัดการต้นทุนในการที่จะเข้าไป renovate ยังไงให้คุ้มค่า โฟร์แมนตรวจงาน คุณจะ manage ให้เขาตรวจงานยังไง ให้มีประสิทธิภาพที่สุด และได้จำนวนที่มัน คุ้มที่สุดต่อวันต้องบอกงี้นะ มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ และคุ้มที่สุดหมายความว่าให้เขาเนี่ยดูแลงานยังไงบ้าง มี scope ในการบริหารยังไงบ้าง ทั้งหมดมันคือการ management ในการ renovate นะครับ ดังนั้นใครอยาก renovate ใครอยากต่อเติมบ้าน อันนี้คือธุรกิจหลักของเรา เรายินดีให้บริการติดต่อเข้ามาได้เลย @stcon นะฮะ หรือโทรที่เบอร์ 088 1044 888 แต่ถ้าอยากมาเป็นนายหน้าหรืออยากฝากขายบ้าน @ibasset อันนี้ฝากเอาไว้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้เนี่ย จากสายตาแล้วนะ ในใจผมนะ ค่า renovate รวมค่าของค่าแรงแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสักไม่ถึง 200,000 โดยประมาณ ไม่น่าจะถึงทำให้แบบกริบเลยนะให้ดีหมดเลยนะ ไม่ถึง หรือถ้าใครบางคนคิดว่าต่ำกว่านั้นก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ